ผู้บังคับบัญชาและผู้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายพิเศษในวันนี้นะครับ ก็ตามที่ท่านรองผู้บัญชาการได้กล่าวไป และก็แนะนำท่านวิทยากรทั้งสองท่านไปพอสมควรแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ ดรวิวัฒน์สังคธรประธานสถาบัน
สถาบัน ได้คลุกคลีได้รับใช้ท่าน มานานพอสมควร ที่จะเห็นว่าท่านทุ่มเทจริงจังกับเรื่อง ที่จริงพระองค์ท่านสนพระทัยเรื่อง การทหารเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์สนิทสนมกับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องอาวุธที่ที่ทำที่ทำปืนแต่งปืนถวายพระองค์ท่าน ก็รู้ว่าท่านมีความรอบรู้แม้กระทั่งทหารเรือจะพัฒนาเรือให้มีความเร็วมีพัฒนาการต่อเรือพัฒนาไปจักรพัฒนาก็ยังมีความสำคัญที่พระองค์ท่านทรง ได้พระราชทานคำแนะนำอะไรต่างๆเพราะพระองค์ท่านมีความรู้ท่านเคยเรียนวิศวะ ก่อนที่จะ ถูกมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นพระมหากษัตริย์ก็หันไปเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับการ ปราบสงครามที่ยิ่งใหญ่บอกว่าการรบที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเอาชนะข้าศึก โดยไม่ต้อง ทำลายข้าศึกให้สูญเสียเลยแม้แต่ชีวิตเดียว นั่นเป็นความ ยิ่งใหญ่ของความเป็นนักรบ เลวลงมาอีกหน่อยคือการปิดล้อมข้าศึก บีบคั้นไม่ให้มีอาหารกินสุดท้ายก็แพ้เพราะไม่มีอาหารกิน ความมั่นคงด้านอาหารจึงเป็นมิติที่สำคัญ เลวไปกว่านั้นคือบุกเข้าตีฆ่าตายทั้งหมดเป็นชัยชนะที่ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ซากปรักหักพังและมีคนตายจำนวนมาก การรบที่ทำลายข้าศึกมาก ไม่ใช่นักรบที่ยิ่งใหญ่ในทัศนะของปราชญ์สงคราม เพราะนั้น ทหารเรือเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ มีความเป็น บุรุษมีความเป็น สุภาพบุรุษ มีความรู้ความสามารถ ในตนคุณมีความสงบ ผมชอบฟังเพลงถ้ามีโอกาสอยากฟังจากปากของนักรบ ทหารเรือเมื่อคืนก็ได้ฟังแล้วสองเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงเดินหน้าชอบมากๆเลย ที่จะอารัมภบทมาอะไรไปกับนักรบ ข้าราชการจาก กระทรวง ศึกษาธิการ ยกทีมกันมาหาที่นั่นเพื่อจะฟัง ว่าการศึกษาจะพัฒนาการศึกษาอย่างไร เสร็จแล้วก็มี พ่อบ้านข้าราชการ เข้ามารับ ก็มาคุยฟังว่าแต่ละคืนเป็นอย่างไรสิ่งที่ภาค เขาบอกอาจารย์ หลายพื้นที่มีสัตว์มีปลา มีสัตว์ตายแล้ว พืชพันธุ์ในอาหารเริ่มเมื่อแล้งก็มีโรคระบาดมากมาย ปีที่แล้วน้ำท่วมผมเชื่อว่าเดือดร้อนกันทั้งหมด เราเองเป็นคนชลบุรีผมอยู่มาบเอื้องอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนี่ มีเรามีศูนย์ฝึกอยู่กระจายไปทั่วประเทศ แปดสิบห้าจุดปีนี้อยากจะลุยรณรงค์ให้ได้สักร้อยร้อยแปดจุดจะทำศูนย์ฝึกเนี่ยยกระดับให้เป็นค่ายพักพิงเมื่อยามเกิดภัยพิบัติ ต้องมีมาอาศัยอยู่อาศัยนอนอาศัยกิน เจ็บป่วยมาอาศัยรักษาตัวให้ได้ปีที่แล้วเราเปิดมาเพื่อนเป็นค่ายพักพิง ห้าร้อยคนเปิดร้าน แต่ว่าใช้เงินไปแค่แปดพันบาท ในขณะที่คนชลบุรีเนี่ยไม่ได้น้ำท่วมอะไรเขาเลยคนชลบุรีก็เฉยๆไม่เดือดร้อนไม่ได้เตรียมการอะไรถึงยังไงก็ไม่ท่วม แต่คนกรุงเทพอพยพมาเป็นเป็นล้านคน ของในตลาดหาซื้อไม่ได้เลยมีตังแต่ไม่มีอะไรจะกิน มันเกิดขึ้นแล้วผมว่ากองทัพเรือก็กระเทือน เพราะว่าของอเมริกัน อเมริกันให้ความช่วยเหลือเรามากมาย แต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมา คนไทยรวมกันเดินขบวนแล้วขับไล่อเมริกัน เผาธงชาติเยี่ยวรดธงชาติไปการตัดเงินงบประมาณช่วยเหลือ สองพัน ล้านสมัยนู้นแล้วก็จบด้วยตอนเริ่มต้นมันยากอย่างไรแต่ให้ดูหนังอีกสิบกว่านาที ของข้าวเข้าตีลุยไปเลยถ้าไม่สำเร็จก็จะได้รู้ว่ามันอดตายไปชาวบ้านท้าด้วยไงว่านี่เป็นผอ.มีเงินเดือนมีรถตำแหน่งมีมือทุกอย่างเลยพูดอะไรก็ได้ มึงแน่จริงออกมาทำนาดิแล้วทำอย่างที่มึงว่าเนี่ย พ่อแม่ผมเป็นชาวนาเป็นคนมีธรรมะธรรมโมสอนไว้ว่า ก็มันรอดมาได้จนขนาด จนดังมากอันนี้ท่านว่าผมดังไหมดังไหมใครว่าดังผมเลยดัง จริงๆครับใครเคยรู้จักผมมาก่อนรู้รู้จักมาก่อนอย่างดีเลยอาจารย์นี่
ถูกไหมคะการทำงาน ให้เราทำต้นทางนะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่มูลนิธิออกแบบ เตรียมเอาไว้ค่ะเตรียมไว้ให้ค่ะ งาน marketing เนี่ยค่ะเป็นงานที่ใหญ่สำหรับก็คือว่าติดต่อการบินไทยจะเอาของพระราชทานเข้าไปไปมาพระราชทาน ทำไม่ได้ไม่พอทำ ไม่พอ จำนวนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเป็นปัญหาที่ที่ แต่รู้ว่าทำไมต้องทำให้ นะคะถ้าสมมติว่าหมู่บ้านแข่งขันนะคะทำให้ดีเนี่ย มั่นใจค่ะว่าท่านเอ่ยไม่ฟรีที่มีของของของนะคะ แล้วแล้วเมื่อ การ ของปัญหาการต่อ ร่วมโดยไม่ต้องเก็บค่าใช้จ่ายอะไร นะคะเป็นการส่งเสริมแล้วก็เปิดตัวรถเซฟนะคะคือตอนนี้เนี่ยค่ะทุกคนอยากจะช่วยนะคะ ร่วมมือช่วยเหลือร่วมมือซึ่งกันและกันเห็นไหมคะคนไทยไม่ทิ้งกันตอนน้ำท่วมปีผ่านมา รถเซฟมีเรืออยู่ในมือของตัวเอง ผู้บัญชาการทหารเรือท่านให้ รถมาสองคันจากสรหนะคะรถจีนนะรถจีน เปิดประทุน กว่าจะถึงบ้านตีสองทุกวัน รองผู้บัญชาการ มาส่งไปที่ได้รับสองคันนะคะมาอยู่ที่นี่ก็มีความภูมิใจและก็มีความชื่นใจที่ได้เห็นการทำงานของกองทัพเรือนะคะแล้วก็สอทอมากค่ะขอบคุณ ผู้บังคับการเรือทุกท่านนะคะผบ.เรือทุกท่านแล้วก็ผู้ที่มาร่วมฟังในวันนี้นะคะแล้วก็มีได้ จากสปจากชมรมจักรยานนะคะทั้งสี่ท่าน ก็หน่วยงานราชการที่ร่วมกันค่ะคนเราไม่ได้เก่งทุกอย่างเลยค่ะนะคะแต่ก็เก่งอย่างเดียวนะคะแล้วก็มาเจออาจารย์ยักษ์เจอกองทัพเรือทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำงานต่อไป ค่ะ
ชาติ
คุณลุงค่ะ คุณก็จะปลูกค่ะ โอ้โห บ้านเหรอคะ สวย อ๋อแต่ยังไม่เคยไปดูใช่ไหม ซุ่มใช่ไหมเนี่ย ซีได้แล้วเหรอ รวมกันค่ะ รอบด้านที่ค่ะที่สี่ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวน้องๆออกไปดูได้นะคะ แต่บางต้องทีค่ะ
ตามซอกซอยของเมืองมัวมัว เมื่อน้อยๆค่อยๆคุยคี